เซ็งเว้ย
เป็นไรเจ๊บ
เซ็งก็ได้อยากกลับบ้าน
แล้วทำไงดีวะ
ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะเว้ยเราต้องหาทางออกจากเกาะนี้ให้ได้อะ จับไอ้เปียกนั่นมาดิ
เฮ้ยไอ้เปียกมาแน่
นี่
มาแน่ เยอะเนี่ย
ปล่อยกูนะปล่อยกูเดี๋ยวต่อยหน้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถามได้หน่อยนะ ถ้าตอบได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ตังค์
ก็ปล่อยก่อนสิถ้าบอกได้ก็จะบอกไม่ต้องมาจับอย่างนี้หรอก
โอเค ปล่อยมัน เฮ้ยเปียกไอ้เกาะเนี่ยมันมีหมู่บ้านที่อื่นนอกจากหมู่บ้านนี้ไหม
ไม่รู้เว้ยรู้แต่ว่ามีคนอื่นอยู่เอง
คนอื่นเหรอ ที่ไหนวะ
หลังเกาะแต่ผู้เฒ่าแม่เข้าไปเพราะคนที่นั่นอันตราย
อันตรายเหรอ อันตรายไงวะ โอเคโอเคโอเค เอางี้ ถ้าตอบพี่นะ เดี๋ยวพี่ให้ตังค์เลยดีไหม20อ่ะ
ไม่ได้เว้ย200
ได้นะ 200 200นะ พี่โอนไป อ่ะ คนละ100ตอบมาได้แล้ว
ไม่รู้เว้ย
เฮ้ยไม่ต้องตามไม่ต้องตาม หลังเกาะ
นักเรียนของอาจารย์นี่ ขยันขันแข็งดีนะ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะผู้เฒ่า เด็กๆไม่ทำให้ดิฉันเสียชื่อหรอกค่ะ
ตั้งแต่อาจารย์พานักเรียนมาที่นี่ ดูเกาะนี้สดใสขึ้นเยอะมีสีสันมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยอาจารย์
แหมได้ยินผู้เฒ่าพูดอย่างนี้ดิฉันก็ดีใจนะคะ เอ๊ะแล้วเกาะนี้ทำไมถึงชื่อว่าเกาะนางฟ้าล่ะคะท่านผู้เฒ่า
มันเป็นเรื่อง นมนานมาตั้งแต่โบราณกาลว่าด้วยเรื่องชนเผ่าอาเย ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่ก่อน แล้วก็บูชาเจ้าแม่กระเทย
เจ้าแม่กระเทยเหรอคะ
<laughs> เจ้าแม่กระเทย สับสนทางเพศ น่าเกลียด เจ้าแม่กระเทยเนี่ยจะปกปักรักษากลุ่มเผ่าอาเยด้วยการที่กลุ่มเผ่าอาเย บูชายันมนุษย์ เป็นการตอบแทน หลายชีวิตที่ต้องเสียไปกับการถูกเผาทั้งเป็น
ปล่อยกู ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะพวกมึงจะทำอะไรกูอ่ะปล่อยกูนะปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกูเดี๋ยวนี้นะ มึงจะทำอะไรกู ปล่อยกูนะปล่อยกู
ข้าแต่เทพกระเทย เราขอบูชาท่านด้วยผู้ชายรำปึกคนนี้ขอให้เทพกระเทยจงปกป้องคุ้มครองเราให้มีผู้ชายอย่าได้ขาดโอมเพียง
ไปหนูนะทำอะไรหนูเลยไปหนูนะ
น่ากลัวจังเลยนะคะผู้เฒ่า
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดา อาจารย์เห็นรูปปั้นนี้มาก่อนไหม
ค่ะ
<laughs> เป็นรูปปั้นนางฟ้า ชาวเกาะ ต่อสู้กับคนชนเผ่าอาเยด้วยการวิงวอนให้นางฟ้ามาช่วยขับไล่ชนเผ่าอาเยออกไป นางฟ้าตนนี้ ก็เคยได้ต่อกรกับ เจ้าแม่กระเทย และชนะในที่สุด คนที่เกาะนี้รวมทั้งหัวหน้าก็เลยตั้งชื่อเกาะนี้ว่าเกาะนางฟ้า
ตาย โชคดีนะคะท่านผู้เฒ่าที่เป็นแค่ตำนานเนี่ย แหม ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ดิฉันคงนอนไม่หลับนะคะอยู่บนเกาะเนี้ย
ใครว่าเป็นตำนาน มันเป็นเรื่องจริง ชนเผ่าอาเยอยู่หลังเกาะเนี่ย
หลังเกาะนี่เหรอคะ
เฮ้ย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 รู้สึกว่าทำไมวันนี้มันเงียบเงียบผิดปกติไงก็ไม่รู้ไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยแต่ถ้าฉันจำไม่ผิดนะเว้ยวันนี้มันเวเจฟทำความสะอาดบ้านพักไม่ใช่หรอ ไม่อยู่หรอ
อ๋อ
มันไปไหนของมันอ่ะ
สงสัยออกไปเดินเล่นละมั้งเอางี้ เดี๋ยวฉันเดินไปตามเอง
เออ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 ดี
เอ๊ะท่านผู้เฒ่าคะ ถ้าคนป่าอาเยเนี่ยอยู่บนเกาะนี้จริงๆอ่ะทำไมถึงไม่จับคนที่หมู่บ้านนี้ไปให้หมดล่ะคะ
คืออย่างนี้ <coughs> คนป่าพวกนี้ก็เชื่อเรื่องตำนานเหมือนกัน ตำนานว่าด้วยเรื่องนางฟ้าเคยเอาชนะเจ้าแม่กระเทย เพราะนั้นชนเผ่าอาเยนก็เลยเกรงใจและกลัวเจ้าแม่ตราบใดที่เจ้าแม่ยังอยู่ ชนเผ่านั้นก็ไม่กล้ามาทางซีกนี้เลย
แต่สมัยนี้ก็คงไม่มีไอ้เรื่องบูชายัญแล้วใช่ไหมคะ
ใครบอกไม่มี ตรงนี้ไม่มีเรื่องบูชายัญที่เผ่าเราไม่มีแต่ถ้าไปหลังเกาะ ไปในอาณาจักรของพวกอาเย ใครไปเป็นโดนจับตัวไปบูชายัญทั้งนั้นเลย มันไม่เพียงแต่แอบมาจับคนหนุ่มคนสาวของเราคนหนุ่มคนสาวของเราก็ดื้อดึงไม่เชื่อผู้เฒ่าเลย ไปเพราะรักกันตามหลังก็ โดนจับไปบูชายัญหมด อย่าได้ไปแวะเที่ยวเล่นแถวหลังเกาะเป็นอันขาดล่ะ แล้วจะหาว่าไม่เตือน
เฮ้ย รู้สึกแปลกๆว่ะ เหมือนมีคนตามเราอยู่เลยอะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง ใครที่เขาจะตามมา เจฟคิดมากไปหรือเปล่า
นั่นสิวะ ยิ่งเสียวๆอยู่อย่าพูดงี้สิวะเจฟ
เฮ้ยเฮ้ยเจฟเสียงอะไรวะ มันจะแหกปากหาสวรรค์ขึ้นมาอะไรวะ มันเสียวนี่วะ
เฮ้ยเฮ้ย
โหยอย่าแหกปากไปดูวะผู้ชายด้วยดูอย่างฉันเห็นไหมเสียงอะไรก็ไม่ต้องมีแหกปากเข้ามาเลย เข้าใจไหมว่าหลังนี่เงียบๆไว้เลยนะ ใจแข็งขึ้นหน่อย
พวกเธอนั่นเองตกใจหมดโอ้ ฮะ
มาทำไมเนี่ย
ก็เธอมาทำไม ฉันรู้นะว่าพวกเธอจะทำอะไรกัน
ทำไมทำอะไร
คิดจะหนีกันใช่ไหมล่ะ พวกฉันน่ะรู้แผนของพวกเธอหมดแล้ว
รู้แล้วไง
ก็ไม่แล้วไง พวกฉันก็จะกลับไปบอกอาจารย์กับชาวบ้านว่าพวกเธอคิดจะหนี แล้วก็ให้พวกเขาอ่ะมาลากตัวเธอกลับไป
แต่ถ้าเธอไม่อยากถูกลากตัวกลับไปอะนะ ก็ต้องพาพวกฉันกลับไปด้วย
ไปไม่ได้นะ ไม่ได้
งั้นก็ตามใจ ปาพวกเราไปบอกคนอื่นดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว ไปด้วยก็ได้ โอ้ย เธอนี่น่ารำคาญจริง เฮ้ย
ชูมือขึ้นบอกไปมายกสะโพกตามซ้ายขวาเอาให้มันสุดฤทธิ์เลยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมายกสะโพกตามซ้ายขวาแล้วตะโกนว่าเฮ้ เฮ้ อีกรอบอีกรอบชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป
ทำอะไรกันอยู่
โอ้ยก็ร้องเพลงอะดิ ร้องว่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมเหลืออยู่แค่นี้
อ๋อไอ้นายไปตามไอ้เจ๊บป่ะเดี๋ยวก็มา ร้องเพลงด้วยกันก่อนเปล่า ชูมือขึ้นละมุนมุนชูมือขึ้น
เดินหาไปทั่วแล้วไม่เห็นเจอไอ้พวกเจ๊บเลยอ่ะ
อ้าวมันไปไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้หรอ
ยุ่งอะสิ
หายไปไหนเนี่ย
แกหาทั่วแล้วเหรอ
โอ้หานานแล้วเนี่ย
พวกพี่จ๋าก็หายไปด้วยค่ะ
อ้าว แล้วหายไปไหนกันน่ะ
รอเล่นเปล่า
หายหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไป
เฮ้ย
ไปไปไปโอ้ยไปแล้วครับไปอย่าจิ้มอย่าจิ้มอย่าจิ้ม อย่าจิ้มอย่าจิ้ม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครวะจับพวกจ๋าไปอ่ะ
เอ๊ะ เฮ้ยเว้ยเจ็บด้วยบอกวะ
เฮ้ยตายแล้วนั่นมันพวกคนป่านี่หว่าแถมเป็นกระเทยกันทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ย
จริงด้วย
รีบกลับไปบอกอาจารย์เลยโอ้
เฮ้ยจะบ้าเหรอนี่จะรีบกลับไปบอกอาจารย์แล้วจะเดี๋ยวไม่รู้กันพอดีว่ามันไปไหนกัน
นี่เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันตามเองนะ อาร์ต พวกเธอกลับไปบอกอาจารย์ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยได้ไงเราจะเป็นผู้หญิงนะใช่พวกเรากลับหาอาจารย์ได้ไงเหรอฮะ
นี่แต่ฉันเป็นประธานชมรมนะ
ไม่ได้
อย่ามัวแต่เถียงกัน ไปเถอะตามไปเถอะเดี๋ยวไม่ทันเฮ้ยไปหมดนี่แหละ
ไปเร็วแล้วเอ็ง
ไปเร็วแล้ว
เฮ้ยปล่อยฉันเว้ยนี่พวกแกต้องการอะไรอ่ะต้องการเงินเหรอได้เดี๋ยวพ่อฉันจ่ายให้ปล่อยดิ
เงินน่ะพวกเราไม่อยากได้หรอกนั่งลงได้หรือยัง ขอเชิญเจ้าแม่เยอะ
ดีมาก สาวๆจับมาได้ตั้ง6 คนคราวนี้แหละเทพกราเทยต้องพอใจนะเลย <laughs> แต่ว่าตอนนี้จับพวกมันไปขังไว้ก่อนเก็บเอาไว้
น้อยถ้ากลัวก็กลับไปสิจะตามเพื่อนทำไม
ขาขา ขาค่ะ มาหาแม่แล้ว เอาพวกมันน่ะไปขังรวมไว้ก่อนเพื่อเผ่าของเราคราวนี้ เทพกระเทยต้องพอใจ แน่เลยเอาเป็นว่าแม่ขอ
แล้วคนที่อยู่ข้างหน้านั่นใครวะ
ดูท่าทางนะน่าจะเป็นหัวหน้าเผ่านะ
หัวหน้าเผ่าเหรอ หัวหน้าเผ่าแล้ว มันคิดจะทำอะไรของมันน่ะดูดิ
ริวเราจะช่วยเขาได้ยังไงอะถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยแย่แน่ๆเลยนะ
เฮ้ย ดูดิมันกำลังพาแจ๊บออกไปไหนไม่รู้อะ
เฮ้ยอ๋อจริงด้วยอะ
อาร์ตทีมเดี๋ยวพวกเราล่อมันไปทางอื่นดีกว่าแล้วพวกเธอต้องไปช่วยพวกเขานะ
แล้วเขากับกิ๊บล่ะ
ก็ สองคนอยู่ที่นี่ก่อนละกันแต่ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็กลับไปก่อนนะ
พี่ริวจะทิ้งกิ๊บไม่ได้นะคะ
น้อยจะตายกันหมดนี่แล้วยังมาออดอ้อนออซากันอยู่นั่นแหละ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราแยกกันแล้วกันเดี๋ยวฉันไปทางนี้แล้วนายไปทางนั้นนะ
อ้อน ดูแลตัวเองนะ
เฮ้ยส่วนเราอ่ะจะดูแลนาตาลีเองนะ
เฮ้ยไม่ช่วยได้แล้ว
ไปเถอะไปเถอะแล้ว
ให้มันเร็วๆหน่อยสิยะพวกเรา เร็วสิยะเดี๋ยวไม่ตีตายเลย ยังอีกไหม เร็วเดี๋ยวมึงหนีมา พวกหล่อนตามไปดูแล้ว ไปกันเนี่ย
นาตาลีพวกเธอรีบเข้าไปช่วยเพื่อนๆก่อน
นี่พวกเธอมาช่วยฉันเหรอเนี่ย
เออน่ะเห็นแล้วยังจะถามอยู่นั่นแหละ
ใครจะไปรู้ล่ะพวกเธอจะหวังดีจริงๆอ่ะ
แก
สิ
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อแหละงั้นก็ปล่อยไว้ที่ละกันแปลก็พวกเรากลับ
นี่เลิกทะเลาะกันสักทีได้ไหมรีบไปกันเถอะ
อ้อน เจฟไม่เคยคิดเลยนะว่าอ้อนจะเสี่ยงชีวิตเพื่อมาช่วยเจฟอะ ในที่สุดเจฟก็รู้แล้วนะว่า อ้อนรักเจฟ
เอ้ามันจะจีบกันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวพวกอีโยโย่มาหากออกเอาหรอก
เอ้ยไปเถอะ รีบไปแล้ว
เอ้าไปกันยังวะ เอ้า รอด้วยดิ เร็ว
เฮ้ยทีมเร็ว
เฮ้ยเอากูด้วย
อาร์ตทีมเราว่าเราต้องแยกกันหนีว่ะไม่งั้นเราโดนจับตัวหมดแน่เลย
แล้วยังไงอ่ะแล้วนายจะไปทางไหนอ่ะแล้วจะแยกไปยังไงดีฮะ
โอ้ย น่ากลัว
สากันเลยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไปทางนู้นแล้ว
ไปเร็วเร็ว เฮ้ยไงดีอ่ะ เฮ้ยไม้อาวุธอาวุธเร็ว เฮ้ยไป เฮ้ย มึง นี่นะนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าทำอะไรอย่าเลย นี่นะ นี่นะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะจับลูกแกเลย
ไอ้ ไอ้ ไอ้อย่าเข้ามาไอ้
ว่าไงจ๊ะลูกหล่อค่ะ กลับดีหรือจะให้ลงขันก่อนจ้า
แม่จ้า ยอมแล้ว
ยอมแล้วก็ไปจ้า
เฮ้ยจับเลยวะ เฮ้ย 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 อย่า โอ้ย
นี่ นั่นไงตรงไปอีกนิดนะก็จะถึงทางออกก็ถึงหมู่บ้านแล้วอ่ะ
นี่เราจะออกไปยังไงล่ะไอ้พวกเนี้ยมันอยู่เต็มเลย
โถเอ้ยก็พยายามหน่อยดิวะ
ออกไปยังไงล่ะ โอ้โห ไอ้บ้าเจ๊เห็นกับตัวใช่ไหมไงวะ
เงียบๆดิเออช่างเขาเถอะดีแล้วที่เจ๊ไปได้นี่เลย จ๋าพวกจ๋านะเดี๋ยวพวกจ๋าตรงไปนะอีกนิดเดียวก็จะถึงทางออกแล้วอ่ะ
เธอจะให้ฉันออกไปก่อนเหรอ
เออ
นั่นแหละจะถามนู่นถามนี่อยู่ได้จะไปไหมแล้วพวกเราอะ
นี่ไม่ต้องห่วงพวกฉันนะไปถึงหมู่บ้านแล้วก็บอกอาจารย์ยานีให้มาช่วยพวกเราด้วยเข้าใจปะ
เธอทำเพื่อฉันเหรอ เออถามอยู่นั่นแหละไปไหมชักไปแล้วไม่เอา
จิตวิทย์เธอไม่ใช่ หลังนี้จะอยู่ไหนยะ
เฮ้ยบุญแหง แกเก่งไม่ใช่เหรอ หักคอมันดิ เอาเลย ไป บุญแหง
เฮ้ยถึงชายหาดแล้วเว้ย รอดตายแล้วเว้ย
กลับบ้านแล้วเว้ย
เฮ้ยแต่นี่มันไม่ใช่ชายหาดหมู่บ้านเรานะเว้ย จำไว้
เฮ้ย ชายหาดทะเลทะเลมันก็คือทะเลเข้าใจไหมนี่เราออกจากป่าได้เรามาถึงชายหาดเราขึ้นไปเรือลำนู้นแล้วกลับบ้าน
รีบไปไหนจะพ่อหนุ่มคิดว่าจะหนีชาชาพ้นเหรอ
เฮ้ย มันคนเดียว นายสองคนน่ะสู้มันเด้ สู้เด้ อย่างเงี้ย
หัวเราะอะไรอียะ โอเค ตะกี้นี่ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะมือมันไปเองนะขอโทษนะ
เฮ้ยริว นายมาช่วยเราเหรอ
เออ
ซึ้งใจนายมากเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เธอดูผู้หญิงที่น่าเกลียด แหมไม่สวยเลย นี่เธอกินนากระถิน จะพาไปสิ
หล่อนก็พาไปเองสิยะตัวอะไรไม่รู้น่าเกลียด
น่าเกลียดตายฉันไม่เอาหรอกลูกอะไรน่าเกลียดน่าเกลียด
เผาแล้วอะสวยก็ตั้งเยอะ
ใช่ไม่เห็นสวยเลยผู้หญิงสองคนเนี้ย
มาจากไหนนี่ยายหล่อน นี่น้องเอิญ พาพวกมันไปเผาเราสิ
ได้ค่ะ ไปสิยะ
ไปสิยะ
เธอผู้หญิงเลยน่าเกลียดน่าเกลียดเหรออยากแยงเลย
หยุดทำไมเราจ๋า
ฉันว่าพวกเราทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
อะไรไม่ถูกอีกอะ อะไรอีกอะ
เธอคิดดูสิ พวกนั้นมาช่วยเรา และเราก็หนีรอดมาได้ แต่ฉันดันไปเหยียบกิ่งไม้เข้า พวกนั้นก็เลยโดนจับ และนี่พวกเรายังจะหนีเอาตัวรอดอีกเหรอ
เออ มันก็จริงนะเธอ
ใช่ไหม
แต่ว่าพวกเขาให้พวกเราเรียกอาจารย์แล้วมาช่วยพวกเขานะ
จะบ้าเหรอ กว่าจะกลับไปถึงหมู่บ้านก็มืดก็ค่ำหมดแล้ว อาจารย์จะเอาคนที่ไหนมาช่วยทันฮะ
เออ งั้นจะเอายังไงอะ
ตอนนี้นะ พวกเราเท่านั้นที่หนีรอดมาได้ และเราเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ คิดดูสิ ถ้าพวกเราทำสำเร็จนะ ข่าวดังไปถึงกรุงเทพว่าเด็กผู้หญิง3 คนช่วยชีวิตเพื่อนได้กว่า10ได้ออกตี 10แน่เลย
แล้วก็ลงหนังสือพิมพ์ 7 วัน อย่างนี้ก็รีบไปกันดีกว่าปะ
ต้องมาเตือนเด็กๆไม่ให้ไปหลังเกาะยิ่งสนกันอยู่ด้วย เด็กๆ เฮ้ยไปไหนกันหมดล่ะ หรือว่า ผู้เฒ่าคะผู้เฒ่า
หมดเองเหรอ
แย่แล้วล่ะค่ะผู้เฒ่าคะเด็กๆหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ค่ะ
จริงเลยเนี่ย ตายละ นี่ไอ้อีคิวมันก็เพิ่งมาบอกว่านักเรียนของอาจารย์ที่ชื่อว่า เจฟฟี่ใช่ไหม
ค่ะ
มาถามไถ่เกี่ยวกับคนหลังเกาะ
ตายแล้วเอ๊ะหรือว่าพวกนั้นจะไปที่นู่นอ่ะ ทำยังไงดีคะผู้เฒ่า ทำยังไงคะ
เป็นอาจารย์เนี่ยจะทำยังไงอะแก้ไขคิดดิคิด ถ้าไปหลังเกาะแย่แน่เลย อาจารย์เอาไงอะ
เบื่อว่ะ นายมันเหยื่อฉันเด้
เอ้าเข้าไปดียะหล่อนไปรวมอยู่กับพวกเธอเนี่ย
อ้าวไอ้โบมาเนี่ย
หายไปไหน
มาได้วะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ตามหาพวกแกก็โดนจับมันเนี่ย
โอ้ย
จับหมดเลยเนี่ย
แกจะตามหาทำไมวะเนี่ย เซ็งเลยอ่ะ
มีบ้างนะ
พี่ริว พี่ริวไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะกิ๊บเป็นห่วงแทบแย่เลยค่ะ
เฮ้ย นายไม่เป็นไรแล้วใช่ปะ
ไม่เป็นไรอ่ะแต่ แล้วพวกเราเป็นอะไรกันบ้างอ่ะ
พวกเราก็ดีกว่านายหน่อยนึงอ่ะ
เฮ้ยแล้ว นี่มัน พวกนั้นมันจะทำอะไรเราอีกอะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยฉันว่าพวกมันต้องเริ่มพิธีอะไรบูชาเทพเจ้าอะไรของมันแล้วแน่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
บูชาเทพเจ้า แล้วพวกเราไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ อ้าว มันก็เอาพวกเราเป็นเครื่องสังเวยนะสิ
ฮะ
ฉันกลัวนะ
หนังคนแรกเลยดีกว่า
เฮ้ย
เหนียว
แล้วอย่างนี้จะมีใครมาช่วยเราไหมวะเนี่ย ตายแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าสิ้นหวังกันดิ เรายังมีอาจารย์ยานีอีกคนนึงนะ เขาไม่ทิ้งเราหรอก
ใช่อาจารย์ต้องมาช่วยเรา
นิวนายก็พูดไปเล่นไม่ได้ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วอาจารย์เขาจะรู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ที่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เวลาบูชายันแล้ว ออกมาได้แล้วเร็วออกไปสิยะ
เฮ้ย
เร็ว ไปสิยะรอน ออกไปสิยะ
เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูเนี่ย
ออกไปสิ